นี่
โอ๊ยไม่ขัดยากขัดเย็นอย่างนี้มันเนี่ยอีพี่ยงแกออกแรงหน่อยสิวะ
ทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
เป็นขี้ข้าเขาก็ต้องทำสิ
อืมถ้าเป็นเลือดเป็ดเลือดไก่นะป่านนี้ขัดออกไปนานแล้วเว้ย
หืมแล้วแกรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นเลือดเป็ดเลือดไก่หรือว่าเลือดคนแกเคยขัดเลือดคนหรือไง
เดี๋ยวจะขัดเลือดแกเนี่ย
อ้าวปากเดี๋ยวเดี๋ยว
เหนื่อยนะเว้ยเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยเหมือนกันเว้ย โอ้ย ตายแล้วทำไมมันขัดยากอย่างนี้วะเนี่ย อุ้ยตายละ อะไรวะเนี่ย
เลือดใครเหรอครับ
เอ้า คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือเลือดสัตว์ทดลองของคุณปิติอะค่ะ เออว่าแต่คุณหมอมานี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมมาขอพบคุณปีครับ
พวกเรายังไม่เห็นคุณปีกลับบ้านเลยนะคะก็คิดว่าเมื่อคืนนี้คุณปีอยู่กับคุณหมอค่ะ
มีอะไรกันอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอ ไปหางานทำข้างในปะ เดี๋ยวคุณหมอฉันดูแลเอง
ครับผมค่ะ
คุณหมอครับ คุณจะสนิทกับปีสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่การที่คุณจะเข้าออกบ้านผมตามใจชอบเนี่ยผมว่ามันดูไม่ค่อยมีมารยาทสักเท่าไหร่นะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าผมติดต่อคุณปีไม่ได้ ก็เลยต้องมารบกวนครับ เมื่อกี้เห็นพวกน้าๆบอกว่า คุณปียังไม่กลับมาเลยครับ
อ๋อ ปีเขามีงานที่ต่างจังหวัดไปกับพร
งานที่ต่างจังหวัดเหรอครับ แต่ทำไมคุณปีไม่บอกผม แล้วทำไมผมถึงติดต่อคุณปีไม่ได้ครับ
ผมว่าคุณหมอไม่จำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับปีทุกเรื่องหรอกนะครับ เอางี้ไหมเดี๋ยวถ้าปีกลับมาผมจะบอกเขาว่าคุณหมอศักการเนี่ยมาหานะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะคุณหมอ
มีอะไรครับ
เมื่อกี้ที่คุณปีติบอกคุณหมอว่าคุณพรกับคุณปีไปต่างจังหวัดพวกเราคิดว่าคุณปีติโกหกค่ะ
ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
ก็เมื่อกี้ผมไปดูที่โรงรถนะครับ รถคุณปีก็รถคุณพรก็ยังจอดอยู่แสดงว่าเขาสองคนต้องกลับมาแล้วครับ
แล้วคุณปีติจะโกหกคุณหมอทำไมคะ บ้านวิเชียรพัฒน์นับวันจะมีความลับมากขึ้นนะคะเนี่ย
ความลับอะไรล่ะครับ
พวกเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกนะคะแต่เห็นบางครั้งคุณปีติก็เอาสัตว์มาทดลองแล้วบางวันก็ให้คุณพรเอาซากสัตว์ไปฝังไว้หลังบ้านนะคะ
แล้วยังมีเรื่องแปลกๆอีกนะครับ บางครั้งของในบ้านอ่ะมันลอยขึ้นมาเองครับ แล้วก็มีรอยเลือด แล้วมีเงาปริศนา ผมคิดว่าอาจจะเป็น ดวงวิญญาณของสัตว์ที่ทดลองมาหลอกหลอนก็ได้ครับ พี่ว่าเราลาออกแล้วกลับบ้านนอกดีกว่ายิ่งอยู่พี่ยิ่งกลัว
พูดไม่คิดถ้าลาออกแล้วจะกินอะไรแล้ว
งั้น ถ้าต่อไปนี้เห็นอะไรไม่ชอบมาพากล ติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับ
อุ้ยดีดีดี
ได้ค่ะ
แต่ว่า อย่าให้ดรปิติรู้เรื่องเด็ดขาดนะครับ
ครับ
ทราบแล้วค่ะ
รับเลยรับเลยรับ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้